พริกป่นบ่ต้องใส่หลายเด้อครับเด้อ เดี๋ยวมันสิเผ็ด เพราะว่าบักลิ้นฟ้ามันเผ็ดอยู่แล้วครับ ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่ว คั่วใหม่ๆ หอมๆ ครับ ไป บักนาวครับ บักนาว นี่ครับ โอ้ นะ สวัสดีครับผม หนุ่มอีสานล่องใต้ มื้อนี้เมนูนำเสนอ ก้อยหมากลิ้นฟ้าใส่ปลากระป๋องครับผม สูตรนี้เด็ดครับ เฮ็ดกินกับข้าวกับแกล้มก็ดี เดี๋ยวรอให้เบิ่ง ตามดูครับผม นี่ครับ เผาเตาแก๊สเลยครับ เผาเตาแก๊สเลยเนี่ย เผาลิ้นฟ้าครับ หรือเพกา เผา บ่ต้องดังไฟก็ได้ครับ เผาใส่นี่ละ เตาแก๊สนี่ละ ได้คือกันครับผม นี่ละ ก้อยใส่ปลากระป๋อง เคยเฮ็ดละเทื่อนึงครับ แซ่บครับ ผู้บ่มักใส่ปลากระป๋องก็บ่ต้องใส่เด้อ ใส่แต่หมากลิ้นฟ้าก็ได้ครับ ฮะ เดี๋ยวผมทำการเผาให้มันได้ที่ก่อนครับ จะยังมาตามกันครับผม ครับ เราเผาได้พอประมาณแล้วล่ะ ประมาณนี้แหละครับ สุกแน่บ่สุกแน่ครับ อู้ เออ พุ้นละครับ นี่ละ เดี๋ยวเราเอาไปแช่น้ำครับ ล้างออกดีๆ เราจะมาหั่น โอเค ยังไปเบิ่งกันครับผม ครับ หลังจากเฮาล้างเรียบร้อยแล้วครับนี่ สุกแล้วล้างเรียบร้อยครับ เอาออกดีนะครับ มันจั่งสิบ่ขม เวลาเลือกหมากลิ้นฟ้าต้องเอาหน่วยมันอ่อนนะครับ อย่าให้มันแก่หลาย ให้มันแก่มันสิหยำบ่ขาด เดี๋ยวเราก็มาหั่นกันครับ เครื่องปรุงเราบ่มีหยังหรอกครับ นี่ ไอ้หยังก็ข้าวคั่ว พริกป่น บักนาว บักพริกโดด ปลากระป๋อง แล้วแต่ยี่ห้อ ผู้มักครับ ผงนัว ผงนัว น้ำปลา ต้นหอม ส่ำนี้พอครับ บ่หยังหลายครับ อ่ะ เดี๋ยวผมหั่นให้เบิ่ง โอเคครับ เดี๋ยวมาหั่นเด้อ เดี๋ยวแต่ผู้มักตอนน้อยตอนใหญ่ครับ แต่สำหรับผมสิเอาตอนน้อยครับ มันยังเข้าพริกครับ มันเข้าเครื่อง นี่ครับ ประมาณนี้ละ ประมาณนี้ครับ ผู้มักใหญ่กะบ่เป็นหยัง บ่ว่ากันครับ นะ เดี๋ยวผมหั่น เดี๋ยวจักหน่อยกันครับ จั่งมาตามกันอีกครับผม เอาครับ บาดนี้หั่นเรียบร้อยแล้ว เบิ่ง ผมสิปรุงนะครับ บาดนี้ เครื่องปรุงก็มีหยังหลายครับ ใส่ก่อนเลย น้ำปลาครับ น้ำปลา น้ำปลา อย่าฟ้าวใส่หลายครับ ตามด้วย เดี๋ยวมันลืมครับ เดี๋ยวมันลืม ผงนัวครับ ผงนัว ตามที่ชอบ ผงนัวแล้วก็ ผงนัวแล้วก็ เดี๋ยว เอาปลากระป๋องใส่ก่อนเลยครับ เอาปลากระป๋องแล้วแต่ยี่ห้อครับหรือจะผู้มัก ใส่หน่อยใส่หลายตามชอบ ปลากระป๋องกับปึ๊บพริกป่นเลยครับ พริกป่นไม่ต้องใส่หลายด้วยครับเด้อ เดี๋ยวมันสิเผ็ด เพราะบักลิ้นฟ้ามันเผ็ดอยู่แล้วครับ ข้าวคั่วครับข้าวคั่ว คั่วใหม่ๆหอมๆครับ ไป บักนาวครับบักนาวนี่ครับ โอ้ บักนาว ใส่สองเปียงกันสองเปียง ตามด้วย นี่ครับ พริกโดด ต้นหอมผักชี มีแต่ต้นหอมพริกโดด บ่ต้องหั่นครับคาผู้เพิ่นบ่กินเผ็ด กันหั่นผู้กินเผ็ดกินถือเพิ่นสิบ่มัก โอเค ตาม คนนะครับบาดนี้คนนะครับ คนให้มันมุนๆนะครับ มันยังเข้ากันดี เนื้อปลากระป๋องครับ เดี๋ยวเบิ่งหน้าตากันครับ คนโอ้ยหอม ครับ บู มันมักสีแดงๆก็ต้อง ใส่พริกป่นหลายๆครับ มัน บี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 ไปไอ้ ปลากระป๋องมันสิ จังแตกครับได้เข้ากันดียังแซ่บ อุ้ยหอมหอมหอม นี่ครับ เป็นเลยจัง เดี๋ยว ขออนุญาตชิมกันครับ เดี๋ยว ก่อนชิมกันไหม เดี๋ยวชิมกันครับ ขาดยัง ขาดน้ำปลาครับ ขาดน้ำปลา ไม่ต้องให้มันสมไหลด้วยครับมันไม่แซ่บ เอาน้ำปลา โอ้ยไหม ไม่ต้องสมครับมันสิบ่ขม ขมนี่มันสิพอดี ขม ขมหมักลิ้นฟ้ามันสิพอดีครับมันสมมันสิบ่แซ่บปานใด อำลำขมขม โอเคครับผมประมาณนี้แหละ เดี๋ยวมาตามจะซิมให้เบิ่งครับผม นี่แหละครับ หน้าตา ตักลงถ้วยเรียบร้อยครับ พร้อมซิม บักพริกโดดจะขาด โอเคครับผม เดี๋ยวซิมให้เบิ่งครับผม บัดนี้นะ ซิมครับ ซิม ซิม ซิมให้เบิ่ง เดี๋ยวสิรู้รสชาติเป็นไง หอมหมากลิ้นฟ้าครับ เผา หอมข้าวคั่ว ความมันกับปลากระป๋องครับ เดี๋ยวความมันกับปลากระป๋อง ออกขมๆ ขมหมากลิ้นฟ้าครับ มันต้องบักพริกโดดตัวแม่งสิเข้ากันครับ โอ้ จัง แจ๋ว หอมข้าวคั่วครับ หอมหมากลิ้นฟ้า ขมพอดี คนบ่มักก็บ่ต้องใส่เลยครับ ปลากระป๋อง กินแกล้มเหล้าสุดยอด โอเคครับผม อย่าลืมครับ ฝากกดติดตามนะครับผม หนุ่มอีสานล่องใต้ครับผม สวัสดี